ป้าย GT ที่พี่ส่งมาเห็นละ เดี๋ยวต้องดูก่อนเพราะว่า GT ตอนนี้มัน เยอะมากเลยอะป้ายปลอมอะ นี่ SG นะ SG นี่เพิ่งเปิดไปนะคะเพิ่งเปิดไป เพิ่งเปิดวันอังคารนะคะเพิ่งเปิดไปวันอังคาร กระสอบลูกนี้ไม่ได้ลดแล้วนะคะ 5,900 เต็มนะพี่ไม่ได้ลดแล้วเพราะว่า เพิ่งจะเปิดไปเองเนาะลดทุกรอบที่เปิดไม่ไหวแล้วจ้ะ
วันนั้นก็เจออยู่นี่
ใช่ใช่
ดูไกลๆนึกว่าเชอรี่
ลุ้นเชอรี่นะ ลุ้นเชอรี่อ่ะ น่ารัก ใครจะรับสอบนี้พี่รับได้เลยนะคะแต่ว่าไม่ได้ลด200แล้วนะ นี่มีเป็นสไตล์ crop แฟชั่นด้วยค่ะ แต่แบบลายปักไง นี่
NBA
ใช่อ่ะ อุ้ย ลายอะไรอ่ะ นี่น่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะผู้หญิงหน่อยผู้หญิงหน่อย กระสอบนี้จะไม่ได้ลด200นะเปิดให้ดู อีกรอบ 5,900 นะคะลูกค้า เพิ่งเปิดไปจ้ะพี่เพิ่งเปิดไป New Balance จ้ะ เอ๋นะคะ เฮ้ย ขอ SG ห้ามพลาดจ้ะ รีบมาเลย สดสดเลย สีสดสดเลยดูสีใกล้ๆเลยพี่ สีสดสดนะคะ SG นี้เขาก็80โลเหมือนกันนะ80โลเหมือนกันก็จะออกพอกันค่ะ180ถึง190ตัวโดยประมาณนะคะ กระสอบนี้ใครจะรับพิมพ์รับมาได้เลยพี่ SG 362จ้ะใครอยากได้สอบใหม่แจ้งมา ใครอยากได้สอบใหม่แจ้งมานะ362จ้ะ ป้ายใหญ่จังอ๋อ NBA นะ
ดี
เฮ้ยสวยอ่ะ เออ สวยว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เออแป๊บนึงแป๊บนึง อยากหาเชอรี่อยู่เนี่ย เออ หาเชอรี่อยู่เนี่ยจะออกไหมเนี่ยสอบเนี้ย
นี่ก็
โปโล คนขี่ม้า Ralph and Lauren ค่ะลูกค้า
โปโล
ใครอยากรับกระสอบนี้แจ้งมานะจ๊ะ
อี
โอ้ทรงผู้ชายนะหล่อมากเลย ฟิล์มต้องหันผู้ชายมาฝั่งนี้อีกมันเมินมันไปฝั่งนั้นมันมองไม่เห็น เออ โอ้วันนี้ดีกว่าพี่ฟิล์ม <laughs> ฟิล์มบอกว่ากูเพิ่งใส่เสร็จเมื่อกี้ <laughs> นี่จ้ะ นี่นะเรียบๆนะก็มียี่ห้อเนาะ งานปัก
สวย
ทักมาได้เลยนะคะใครสนใจ อยากรับกี่กระสอบนี่ เออนี่ก็สวยนะ แบบเป็นหน้าหลังนะผ้าเขาสวยดีนะ
สีนี้สวย เรียบเรียบ
ดูดิผ้าใหม่ดีพี่ เนี่ย คืองานใหม่เลยอะ ไม่ช้ำนะผ้าโอเคมากเลย นี่ ใครอยากได้สอบนี้แจ้งมันเลยจ้า กระสอบใหม่ SG 362เท่ากับจำนวนในช่องแชทส่วนตัวมานะ โอ้ มิกกี้อะดิสนีย์ดิสนีย์
นี่
ดิสนีย์ อุ้ย crop น่ารักอ่ะ crop น่ารักมากเลย ชิบะ นี่ชิบะชิบะ อุ้ยสวย โอ้ยสวย นี่ อี ไม่ได้ด่าใครเลย เรียกตามตัวอักษรเฉยๆ อ้าว แชมเปี้ยนนะดูเรียบๆดิ แบรนด์นะพี่
แชมเปี้ยน
ยี่ห้อก็มีออกพอประมาณอยู่นะเยอะอยู่เหมือนกัน มาเรื่อยๆแบรนด์มาเรื่อยๆพอๆกันกับกระสอบก่อนหน้านี้ที่เราเปิดนะคะ ออกพอกัน พูม่าค่ะ แบรนด์ออกพอกันค่ะมาเรื่อยๆ สภาพผ้าก็พอกันพี่ นะคะไม่ช้ำไม่เก่า ทรงสไตล์แบบ ผู้หญิงชอบใส่อะไรเงี้ย เกสจ้ะ มิกกี้เมาส์นะเนี่ยป้ายแคร์ด้วยพี่ดำ ผ้า50 50 USA นะตัวนี้ USA นี่ USA
เวียดอ่ะ
งานวินเทจรุ่นเก่า
กันมาเก่าเลย
คัดแยกได้ ทำไมอ่ะ
พบก่อน
ไนกี้ค่ะพี่ไนกี้ไนกี้ไนกี้ นี่ อยากหาเชอรี่มากเลยอ่ะจะเจอไหมเนี่ยอ้ายลายน่ารักอีกแล้วอ่ะ แนว crop อ่ะ
โอ้มาก
โปโล Ralph and Lauren จะเจอไหมเนาะ นี่เราลุ้นมากกว่าลูกค้าอีกนะเวลาเปิดกระสอบเนี่ย
อืม
โอ้ยสวยโอ้ เฮ้ยสวยมากเลย
อืม ตัวนี้เป็นแนว
โอ้นะที่ลิซ่าใส่เนาะ โอ้ย
สวย
ฟิล์มรู้อยู่แล้วว่าตัวไหน โอ้อาดิดาส เฮ้ยทำสวยดีว่ะ อาดิดาสลูกค้า อ่ะใครอยากได้สอบนี้แจ้งมาได้เลยนะคะ โอ้ยน่ารักน่ารักน่ารักผ้าสะอาดมากเลยพี่ดำอาดิดาสเมื่อกี้ไปไหนละ กระสอบใหม่ SG 362เท่ากับจำนวนในช่องแชทส่วนตัวนะ นี่ก็ลายสวยว่ะ นี่ อุ้ย สวยอ่ะ อุ้ยถ้าสอบนี้เจอเชอรี่ฉันส่งฟรีลูกค้าไปเลย ฉันจะกรี๊ดมากเลย โอ้ Guess อีกแล้วอ่ะ Guess
ของ
นี่ แจ้งมาเลยนะคะ SG 362เท่ากับจำนวน สวัสดีค่ะพี่ ลีคูเปอร์ค่ะ พี่ไก่ของเรา จอแดน พี่ไก่ของเราค่ะไก่จ๋วยจ๋วยเลยอ่ะ นี่ นี่
เปิดนี้ครับพี่
รีบอกแน่เลย Reebok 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 ค่ะ Reebok ค่ะ อุ้ยแชมเปี้ยนแชมเปี้ยนแชมเปี้ยนอุ้ยแบรนด์เยอะอยู่นะเนี่ย ยี่ห้อเยอะอยู่เนี่ย แชมเปี้ยนจ้ะ น้องหมาน้องหมา น้องหมายี่ห้ออะไรอ่ะเป็นป้ายธงอเมริกา เป็นป้ายอเมริกา
แชมเปี้ยน
เออเรียบๆนะนี่ยี่ห้อนะ
ยี่ห้ออะไรอยู่ใต้เนี่ย
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวไป search หาดูก่อนอุ้ย กระสอบใหม่แจ้งในแชทได้เลยนะพี่กระสอบใหม่แจ้งในแชทได้เลยผ้าสะอาด ไม่เป็นขุยงานไม่เก่า ตำหนิมีแต่ถือว่าน้อยนะคะตำหนิมีถือว่าน้อย เปื้อนเป็นจุดๆก็มีน้อย บางตัวถ้าพี่เอาไปซักนี่สะอาดใหม่กว่าเดิมเลย หุยน่ารักอ่ะ โค้ก หุยน่ารักมากเลยอ่ะ โค้กแบบคอมโพแลมอ่ะทำงานปักอ่ะ เนี่ยสวยมากเลย
ดูก่อนเว็บเว็บเว็บ
เปิดสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นนะคะทุกอย่าง สอบ Spider
ไปดูไหม
แบรนด์ก็ถือว่าออกเยอะอยู่นะ New Balance นะ เนี่ยแบรนด์ก็ถือว่าออกเยอะอยู่นะพี่ พอๆกันกับรอบนั้นที่เราเปิดเนาะ เนี่ยตัวนี้ก็จี๊บนะ ใครอยากได้สอบใหม่ลูกค้าแจ้งมานะคะ เฮ้ยตัวนี้ก็สวยดิสนีย์แน่เลยอ่ะ นี่ พี่ออยมายกต่อหน่อยเลย พี่ออยมาต่อหน่อย ฟิล์มแล้วเดี๋ยวฟิล์มยกให้ลูกค้าต่อนะ อ่ะ
โอ้เนี่ยนะ โอ้ฟิลล่า
ยกมาก็เป็นเรื่องเลยนะจ๊ะ
เออ <laughs> สวยมาก นี่หมี
เออน่ารักน่ารัก
งานสวยมาก
เนี่ยเก็อยู่นั่งนี่
เกรดค่ะ นี่ ใครสนใจรับรหัสนี้นะคะ พี่ขาพิมพ์รับมาได้เลยนะ SG 362ค่ะ Adidas เอาใช่ไหมอะ กับหัวกับหางไม่ใช่ นึกว่าจะใช่ Adidas งานออกเหมือนกับเมื่อวานเลยที่เราเปิดไว้วันก่อน สีสันสดใสมาก ใครสนใจรับรีวิวลูกนี้ก็พิมพ์รับมาได้เลยนะคะพี่ขา รีวิวลูกนี้พิมพ์รับรีวิวลูกนี้มาได้เลย งานสวยมากค่ะ โอ้ งานสกรีนแน่นๆ นี่ จำนวนในกระสอบประมาณ180ตัวบวกลบนะคะ ประมาณ180ตัวบวกลบนะ อันนี้ เหมือนอะไรอ่ะ ตัวการ์ตูนอะไรสักอย่างนึกไม่ออก สกินออกดีมาก นี่งานป้ายห้อย deadstock ค่ะ งานป้ายห้อย deadstock นะคะ อันนี้ด้วยไหม
เดี๋ยวลงเก้าอี้เลย
โอเค อ่ะ SG 362นะคะ ลูกค้าค่ะ SG 362สเวตเตอร์คอกลมเกาหลีนะคะ ใครได้ลองป้ายนี้รับรองติดใจทุกคนเลยนะคะ ลองเปลี่ยนป้ายดูนะลูกค้าค่ะ YC กับพี่สุยังไม่เข้าลูกค้าเอาป้ายนี้ไปขายดูก่อนได้เลย ใครที่งานประจำ สเวตเตอร์คอกลมอยู่นะ นี่ อันนี้ตู้ใหม่ที่เรามาเปิดให้ดูนะคะ ป้ายนี้เราเปิด2รอบแล้วนะคะ ป้ายนี้เราเปิดให้ดู2รอบแล้วนะ SG 362นะคะพี่ค่ะ SG 362นะจ๊ะ สนใจรายการนี้แคปป้ายแคปหน้าจอแจ้งกันมาได้เลยนะคะ อยากได้กี่ลูกกี่กระสอบรีบแจ้งมาเลยจ้ะพี่จ๋า เราตุนของให้ลูกค้าพร้อมส่งแล้วนะคะ เปิดแบบไหนได้แบบนั้นไปเลยค่ะพี่ขาเปิดแบบไหนได้แบบนั้นไปเลยนี่งานสกรีนแน่นๆอ่ะ อีกหนึ่งตัวสุดท้ายค่ะลูกค้าค่ะ โอ้ทรงสวยมาก SG 362นะคะ อ่ะเดี๋ยวจะยกในราวให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะว่างานที่เราคัดแยกคัดหัวคัดว่างานแต่ละแบบแต่ละประเภทในกระสอบมีออกแบบไหนบ้างแล้วก็นี่ ดึงออกมาให้ลูกค้าได้ดูนะ ลูกค้าสามารถไปคัดแยกว่างานมันโทนสีออกประมาณนี้นะคะในหนึ่งกระสอบงานออกประมาณไหนบ้างอันนี้เราก็มาแขวนให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะ เปิดแบบไหนได้แบบนั้นไปเลยค่ะพี่ขาอยากได้กี่ลูกกี่กระสอบพี่แจ้งได้เลยเราตุนสินค้าไว้พร้อมส่งให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
สิน